ชุนจะปีชุบรีบ มันโตขึ้น ใช่ วันละสามเมตร
จีนตอนเหนือ จอร์แดน
หกนอ หกนอหกสถานที่ มันโตเร็วในแบบทวีคูณ
เอเลี่ยน ไม่ว่าเป็นอะไร ที่จีนเรียกว่านอจากนรก
โอ้แม่เจ้า ไซเบอร์ทรอนกำลังมา
อะไรนะ
วอชิงตันดีซี
ผมได้คิวประธานาธิบดี สิบเจ็ด นาทีว่ามา
มวลสสารเคลื่อนที่ผิดปกติที่ร้อยเอยู
<laughs> เจ้านี่เชื่อเลยที่มันบินได้ <laughs> มวลประหลาดแบบมะเร็งเหรอ
ไม่เลวร้ายกว่าเยอะ เราพบค่าแรงโน้มถ่วงผิดปกติที่เกิดจากมวลสสารขนาดดาวเคราะห์ที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วหนึ่งในสิบของแสงถ้า
สับยากทั้งนั้นเลย แล้วมันสุ่มเสี่ยงไหม
อธิบายได้แค่ดูที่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 
เออไม่ผมมีนัดกินข้าวไม่ต้องหรอก
ไม่